สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มบางจาก ออกมาจากด่านหนองคายเนาะ มุ่งหน้ากลับอุดร อยู่ตรงเลยแถวหนองสองห้องมาครับ ตรงนี้จะเป็นด่าน ด่านตรวจ ออกจากด่านหนองคายเนาะ หนองสองห้อง ผมก็เอารถมาเช็คลมยางแล้วก็อัดจระบีนะทุกคน นี่ก็ลงน้ำมันจาก เวียงจันทร์เนาะ ออกมาจากเวียงจันทร์นี่แหละเพิ่งออกมาแล้วก็เอารถมาเช็คลมแล้วก็ มาไล่อัดจระบีนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไป รับเอทานอลต่อเนาะที่คอนบุรี เดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าไปส่งที่ไทยออยล์เนาะ นี่ทุกคนผมจะให้ทุกคนดู ผมมามาอัดจระบี ตรงนี้เขาก็ทางร้านเขาก็อัดให้เราด้วยนะ ผมก็ ทางร้านเขาขึ้นไม่แรงแล้วเขาก็ยัดเข้าไปในหน้าวัว แล้วก็นี่นะครับด้านใน ก็สะดวกสบายดีครับ เราไม่ต้อง มุดเข้าไปอัดเองเนาะ แล้วก็ลมยาง เดือนหนึ่งก็เช็คสักครั้งหนึ่งก็ยังดีครับ เพื่อ ความมั่นใจในการใช้รถของเราเนาะ นี่แหละขับรถเราก็ต้องดูแล รักษา รถไปครับทุกคน อันนี้ใกล้ๆเสร็จแล้ว เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้ผมก็ออกจากร้านแล้วทุกคน อาจจะระบีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา ผมมุ่งหน้าไป โคราชเนาะ คอนบุรี ไปเพื่อไปรับเอทานอลนะทุกคน นี่แหละการขับรถ ก็ต้องดูแลรักษาเขาหน่อยทุกคน เพราะว่า อายุการใช้งานมันจะได้ยืดอายุไปเนาะ เพราะมันเป็นหน้าที่ของคนขับรถอยู่แล้วเนาะ ที่จะต้องดูแลรักษารถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดหรือว่าเรื่องอุปกรณ์ ต่างๆที่เราใช้เนาะ ตรงนี้อาจถือว่าราคาโอเคอยู่นะทุกคน เช็คลมยางอาจจะระบี เอ่อ ตอนแรกเขาแนะนำผมมาน่ะ เขาบอกว่ามัน สี่ร้อยใช่ไหม อาจจะระบีเช็คลมยาง เช็คลมก็ปกติมันก็สองร้อยกว่าอยู่แล้วล่ะทุกคนใช่ไหม เช็คลมเติมลมอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะระบีบางที่ก็สองร้อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นศูนย์ บางที่ก็หกร้อยแปดร้อยเลยนะทุกคน ผมเคยอัด เข้าศูนย์เข้าอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้ก็ถือว่าราคาโอเคเขาอัดให้ดีอยู่นะ เพราะผมเข้าไปดู ที่เขาอัดอะทุกคนก็เห็นที่ผมเอากล้องไปแพลนไส้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าวัวหรือว่าช่วงล่างเขาอัดให้หมดเลย แล้วก็ขาเบรก ไม่ว่าจะเป็นสลิงไอ้รถน้ำมันคันผมขับ มันเป็นสลิงดึงขาไก่เนาะเขาก็อัดที่สลิง อุปกรณ์ผมมันก็มีนั่นแหละ แต่ว่า ครั้นเราจะมุดไปมันก็ใช้เวลาค่อนข้างมากเนาะ ถ้าเกิดเราว่างมากมันก็ทำได้แล้วแหละ แต่ผมว่าไม่เป็นไรเรา ใช้ใช้เงินเนาะ มันก็สะดวกสบายเราก็ไม่ต้องเลอะ แล้วก็ประหยัดเวลาเราไปด้วย มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากเนาะเราก็ ค่าใช้จ่ายนี้เราก็รับผิดชอบได้อยู่มันก็ไม่เหนือบากว่าแรง ก็นี่แหละครับประมาณนี้เพราะว่า เราขับรถเราก็ต้องดูแลเขา มันจะได้ ใช้งานหรือว่าขับด้วยความมั่นใจเนาะ ในการขับขี่เนาะแล้วก็ยืดอายุการใช้งานด้วยรถมันก็ไม่พังเร็ว เวลาช่วงลงช่วงล่างเวลารถใครที่แบบว่า เอ่อขับ หัวลากเนาะพี่ๆน้องๆก็จะพอทราบอยู่เวลามันดังเวลาเลี้ยวปั้งปั้งมันลั่นอ่ะก็แสดงว่าจาระบีเรามันเริ่ม ฝืดหรือว่าก็จาระบีมันเริ่มน้อยละเราก็ต้อง เติมเข้าไปหน่อยนะเพื่อ ความลื่น ในการเหล็กหรือว่า มันจะได้ไม่เสียดสีกัน วันก่อนผมมาก็ รีบมาเลยนะโอ้โหรถอย่างเยอะเลยนะ ผมมาผมมาเอาคิวเลยผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ทางชิปปิ้งไม่ได้แจ้งชิปปิ้งชิปปิ้งเขาก็ ไม่ได้เอาผมข้ามปกติผมมาวันศุกร์เอ้ยวันวันเสาร์ใช่ไหม วันเสาร์เย็นออกจากคลังก็ประมาณสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มแล้ว ผมก็ รีบมาเลยแล้วก็ โอ้มีรถมาหลายคันอยู่นะแต่ว่าเขาข้ามมาก่อนผมแม่เขาเขาแจ้งไงแล้วทีนี้ผมถามชิปปิ้งแล้วชิปปิ้งบอกว่าอ๋อไม่ได้ข้ามเพราะว่าคันผมน่ะมันเป็นคันออเดอร์หลังสุด คนที่ได้ข้ามก็คือเป็นออเดอร์ที่ตกค้างไปนอนรอโหลดน้ำมันอยู่ที่คลัง ไอ อาร์ ระยองเนาะ สองวันแล้วเขาว่าอย่างนี้ของผมน่ะไปถึงได้โหลดเลยไงก็ถือว่ามาก็มาเกาะคิวเขาก็ได้คิวต้นๆอยู่ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับแต่ว่าน้ำมันมันขาดเยอะอยู่ แต่บริษัทอื่นเขาก็ขาดเยอะเหมือนกัน เที่ยวนี้ก็ สามร้อย สองร้อยกันขึ้นหมดทุกทุกบริษัทครับที่ผมมานะ ของผมก็ถือว่าขาด ขาดเยอะ ใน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 การที่ เอ่อ อะไรอ่ะเขาเรียกปริมาณที่ทางบริษัทช่วยเนาะก็ไม่ว่ากันมันขาดเยอะทำยังไงได้ล่ะฝนมันตกด้วยพายุด้วยทุกคน โดนฝนตลอดเลย อากาศก็เย็น นี่ผมก็อยู่จะเข้าอุดรแล้วนะทุกคน เดี๋ยวก็ ไป เที่ยวนี้ก็ลงไทยออยล์เนาะปกติเที่ยวที่แล้วผมเอาไปที่ อ่า ลำลูกกาเอาไปลงลำลูกกาเที่ยวนี้ก็เอาไปลงไทยออยล์พอดีล่ะ ลงทางบ้านผมพอดีเลยกลับบ้านพอดีก็ได้รถ หนักกลับไปก็ถือว่าได้ค่าเที่ยวเพิ่มมาครับทุกคน ก็ยังยังยังดีครับได้วิ่งหนักมาแล้วก็หนักกลับเนาะไม่เสียเที่ยวพูดง่ายๆเนาะเจ้านายผมก็ได้ค่าบรรทุก เพิ่มไปในตัวไม่ต้องตีเปล่ากลับไปรองานที่ชลบุรีเนาะก็ถือว่าได้งานกลับไปด้วยแล้วก็ผมลงเอทานอลเสร็จก็น่าจะได้งานเที่ยวต่อไปเลยล่ะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพอดีก็ไม่ค่อยได้ ลงคลิปถ้าเกิดมาทางเวียงจันทร์หรืออะไรผมก็ไม่ได้รู้จะลงอะไรเนาะทุกคน ก็มีพี่ๆที่ติดตามกันก็เข้ามาทักทายเนาะก็ บอกว่าติดตามอยู่นะตั้งแต่ทำแรกๆผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ยังเอ็นดูกันอยู่ มันก็ไม่รู้จะลงคอนเทนต์อะไรแล้วทุกคน บางทีผมก็ <laughs> ตันเหมือนกันก็ได้คอมเมนต์ของพี่ๆน้องๆนี่แหละครับคนดูที่ ติดตามผมผมก็ได้เอามาพูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นคำถามอะไรผมก็จะมาอธิบายให้ฟังเนาะ ช่วงนี้ก็น้ำมันจะขึ้นทางด่านห้วยโขนเยอะนะทุกคน เยอะพอสมควรทางด่านห้วยโขนเนาะทางนี้ก็ ส่วนมากก็จะเป็นลาวนั่นแหละทุกคนเพราะว่าด่านพม่าเขายังไม่เปิดเนาะ แล้วก็อะไรนะ น้ำมัน ที่ไปส่งลาวเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าทางลูกค้าลาวเขาไปส่งไหนผมมีหน้าที่แค่ รับจากต้นทางแล้วก็ไปส่งถึงลูกค้าปลายทางเนาะ เอ่อ น้ำมันจะไปที่ไหนผมก็ไม่รู้เนาะเพราะกับผมพูดไปมันก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ตรง อาจจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนได้เนาะผมก็ ไปแสดงความคิดเห็นในตรงนี้ไม่ได้เนาะไปบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว จะไปมีผลกระทบกับลูกค้าหรือว่าอะไรก็ จะลำบากเนาะ ผมก็จะอธิบายแล้วก็จะพูดในสิ่งที่ผมทราบข้อมูลเนาะทุกคน แต่ผมดีนะเที่ยวที่แล้วผมไปไม่ได้นอนตกค้างนะปกติผมไปโหลดน้ำมันคลัง ไอ อาร์ ระยองเนี่ยผมจะได้นอนหนึ่งคืน หรือสองคืนประมาณนี้แหละ แต่ว่ารอบนี้ไปผมก็ได้โหลดเลยก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับก็ถือว่ารวดเร็ว โหฝนตกทุกวันเลยทุกคนพายุเข้า ทางหนองคายเนี่ยฝนตก ทั้งวันทั้งคืนเลยไม่มีแดด ให้เห็นเลยอ่ะ ก็เข้าใจอยู่ธรรมชาติเนาะก็ทำไงได้ช่วงนี้มันก็หน้าฝนแล้วก็เดี๋ยวก็จะปลายฝนแล้วล่ะเดี๋ยวก็ต้นหนาวเดี๋ยวก็จะหนักกว่านี้อีกทุกคน <coughs> อุดรยี่สิบเก้าขอนแก่นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่โลทุกคน ไปไปเดี๋ยวไว้เจอกัน เอทานอลครับ